สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มี L4018 SP
ใช่ครับพี่
เป็นตัวใหม่ครับผม
ใช่
รถใช้งานได้ปีเดียวครับ
อันนี้
รถปี 66
ต้อง ห้าน่าจะโอเคกว่านะพี่เดี๋ยวโทษครับ
อุปกรณ์ 3 ชิ้น ตาช้างครับผม
เพราะว่าถ้าหกมันจะ
รถสวยมากครับผม รถบ้านเดิมๆไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยครับ
ใช่
ก็เลยจะขายครับผม รถเดิมๆเลยครับสวยมากเลยครับใบดันสวยครับ
อันนี้ออกบุรีรัมย์เนาะพี่เนาะ
นี่ครับ รถจอดซะส่วนใหญ่ครับ อุปกรณ์ก็ดันหน้า ผาน5แล้วก็โรตารี่ครับตาช้าง รถ6
L4018 SP
รถ 800 กว่าชั่วโมงครับ สนใจมาดูได้ครับลำไปมาดบุรีรัมย์ครับ ราคา 435,000 บาทครับผม คอมนอกครับผม สนใจ 089 213 8583 ครับผม นี่ครับโรตารี่สวยมากครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ เห็นว่าได้ปั่นแค่ร่องฟักทองอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่เคยใช้เลยครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ